ดังไกลถึงต่างแดนแปดคนดังในไทยที่ใครๆต่างก็รู้จักโด่งดังเป็นอย่างมากไม่ใช่แค่ดังในไทยเพียงเท่านั้นแต่ยังโด่งดังไปถึงต่างประเทศมีแฟนคลับเป็นชาวต่างชาติกันมากมายจะมีใครบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่แปดชมพู่อารยาคุณแม่ลูกสามอดีตดาราสาวสังกัดช่องเจ็ดที่หลังจากได้ย้ายมาช่องสามนั้นก็โด่งดังเป็นอย่างมากจากละครเรื่องดอกส้มสีทองทำให้สาวชมได้กลายเป็นซุปตาระดับต้นๆของเมืองไทยไปอย่างง่ายดายโดยความที่แม่ชมมีใจรักในด้านแฟชั่นการแต่งตัวสุดแนวที่ชัดเจนซึ่งในช่วงนั้นยังไม่ค่อยมีใครโดดเด่นทางด้านแฟชั่นมากเท่าไหร่นักจนได้มีโอกาสไปเดินพรมแดงและงานแฟชั่นวีคหลายๆเมืองจนแม่ชมนั้นได้กลายเป็นดาราไทยคนแรกที่ถูกเรียกว่าแฟชั่นนิต้าได้เต็มปากมีแฟนคลับต่างชาติและเป็นขวัญใจนักข่าวกันมากมายเพราะความปังของแม่ชมกันทั้งนั้นเลยล่ะจ้า อันดับที่เจ็ดปอยตีชาดาต่อกันที่ดาราสาวที่เธอนั้นกลายเป็นบุคคลที่มีใบหน้าสวยที่สุดมาแล้วหลายปีซ้อนจนถึงปัจจุบันโด่งดังจากการชนะเลิศการประกวดมิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์สในปี สี่สิบเจ็ด ทำให้ได้ประกวดมิสอินเตอร์เนชั่นแนลควีนและก็ได้รางวัลชนะเลิศจนทำให้เธอได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงแต่ด้วยความสวยที่ใครๆต่างก็พูดถึงในระดับสากลเธอจึงได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับบริษัทที่ฮ่องกงกลายเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีชื่อเสียงมากมายจนถึงทุกวันนี้เลยทีเดียว อันดับที่หกจาพนมดาราหนุ่มสายบู๊สุดจริงที่โด่งดังจากภาพยนตร์เรื่ององค์บากที่ก็ได้มีการโชว์ศิลปะการต่อสู้ที่ถึงใจทำให้โด่งดังไกลถึงฮอลลีวูดจนได้มีโอกาสถูกเชิญตัวให้ไปเล่นหนังฟอร์มยักษ์อย่างหนัง Fast and Furious เจ็ด ที่โด่งดังไปทั่วโลกและก็เริ่มมีผลงานต่างประเทศเข้ามาเรื่อยๆจนมีชื่อที่ฝรั่งเรียกกันติดปากเลยว่าโทนี่จาเรียกได้ว่าโด่งดังไม่ธรรมดาเลยจริงๆ อันดับที่ห้ามาริโอ เมาเลอร์พระเอกหนุ่มหน้าหวานที่โด่งดังเป็นพลุแตกมากจากภาพยนตร์เรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักทำให้มีแฟนคลับมาตามเชียร์ทั้งประเทศจีนสิงคโปร์ฟิลิปปินส์และอื่นๆอีกมากมายจากการที่ได้ดูหนุ่มโอเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้ต่างประเทศนั้นมีการติดต่องานเข้ามามากมายส่วนเรื่องความฮอตมีมากแค่ไหนนั้นก็สังเกตได้จากการที่หนุ่มโอได้ไปโชว์ตัวที่เมืองจีนที่ต้องมีการใช้บอดี้การ์ดมากถึงสองร้อยคนเลยทีเดียวฮอตจริงอะไรจริง อันดับที่สี่ออกแบบชุติมนต์โด่งดังเป็นพลุแตกเลยก็ว่าได้จากการเป็นหนึ่งในนักแสดงภาพยนตร์รายได้พันล้านอย่างฉลาดเกมโกงทำให้เธอนั้นกลายเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีชื่อเสียงในต่างประเทศเป็นอย่างมากด้วยความน่าเก๋ของเธอนั้นจนได้ร่วมงานกับแบรนด์เสื้อผ้าระดับโลกอย่างชาแนลในฐานะเซเลบริตี้ของแบรนด์อีกด้วย อันดับที่สามนิชคุณหรเวชกุลเรียกได้ว่าเป็นคนไทยที่เป็นใบเปิดทางเป็นศิลปินเกาหลีใต้เลยก็ว่าได้ซึ่งในช่วงนั้นยากมากกับการที่จะมีต่างชาติมาเป็นไอดอลและมีเพียงไม่กี่คนที่เกาหลีนั้นจะยอมรับแต่หนึ่งในบุคคลที่ชาวเกาหลียอมรับกันนั้นก็คือนิชคุณนั่นเองผู้คว้าหัวใจสาวกิมจิได้อยู่หมัดจนทำให้หนุ่มนิชคุณกลายเป็นไอดอลเกาหลีสัญชาติไทยคนแรกๆที่เกาหลียอมรับและก็ได้มีคนไทยรุ่นหลังอีกมากมายที่กำลังประสบความสำเร็จตามเช่นเดียวกัน อันดับที่สองแบมแบมกันพิมุกเด็กหนุ่มที่ได้ขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อโซเชียลตัวจริงที่เจ้าตัวนั้นก็เป็นหนึ่งในเด็กหนุ่มที่โด่งดังในเกาหลีใต้ทำให้มีฐานแฟนคลับมากมายยิ่งโดยเฉพาะกับแฟนคลับที่ต่างประเทศเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับหลากหลายแบรนด์และยิ่งตอกย้ำความโด่งดังมากกว่าเดิมกับล่าสุดที่แบมแบมได้รับการแต่งตั้งให้เป็น Global Ambassador ให้กับทีมดังลีก เอ็น บี เอ พร้อมกับได้มีการแสดงโชว์สุดพิเศษระหว่างพักครึ่งเกมในการแข่งขันทำเอาหลายๆคนนั้นต้องบอกกันเลยว่าภูมิใจเป็นอย่างมากที่แบมได้ไปไกลขนาดนี้และแน่นอนความสามารถที่ไม่ธรรมดาของแบมแบมไปได้ไกลกว่านี้อีกแน่นอน อันดับที่หนึ่งลิซ่าลลิสามโนบาล สาวน้อยที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยจริงๆ หรือที่รู้จักกันในนามลิซ่าแบล็คพิงค์เพราะเธอนั้นเป็นสาวไทยรุ่นหลังต่อจากนิชคุณ ที่ได้โด่งดังในประเทศเกาหลีใต้ จนมีชื่อเสียงโด่งดังในระดับเอเชีย มีแฟนคลับอยู่ทั่วทุกมุมโลก แม้เธอนั้นจะไปได้ไกลขนาดนี้แล้ว แต่เธอก็ยังไปได้ไกลอีกไม่มีหยุด ผลงานต่อๆไปของเธอนั้นจะมีอะไรมาให้เซอร์ไพรส์อีก ต้องรอติดตามกันได้เลยจ้า